มาที่ข่าวแรกดีกว่าเป็นข่าวของพี่ณเดชน์ของเรา ล่าสุดนี่เปลี่ยนลุคใหม่คุณเห็นหรือยังตัดผมสั้นดูแบบดูหล่อดูหน้าเด็กขึ้นนะฮะเพราะแฟนๆคลับเขาก็เลยบอกเฮ้ยตัดทรงนี้หน้าเด็กมากเลยนะต้องไปถามหน่อยยังไงถึงตัดทรงนี้นะครับประเด็นที่2เนี่ยถูกถามแล้วถามอีกเพราะล่าสุดได้ยินมาว่าติ่ง
ยังเลยอ่ะ
NY เนี่ยไม่ได้เจอคุณณเดชน์ในงานรับปริญญาของน้องญาญ่า
อืม
นะฮะก็ยังไงครับแต่ก็ได้แอบได้ยินมาว่านะฮะถึงแม้ว่าไม่ได้ไปร่วมงานเนี่ยตอนนี้ก็เตรียมแพลนปิดโรงแรมเลี้ยงน้องไว้ละ
อืม
นะฮะแล้วเรื่องสถานะล่ะครับน้องเรียนจบแล้วตอนนี้จะเลื่อนขั้นได้หรือยังโตแล้วเนาะนะฮะแล้วก็ต้องไปถามอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพิ่งจะไปลงแข่งขันปีนเขามานะฮะได้อันดับที่เท่าไหร่อะไรยังไงก็ต้องไปถามแบรี่เอานะครับแล้วหลังจากนี้จะลงแข่งอีกหรือเปล่าสุดท้ายไม่น่าเป็นประเด็น ก็เป็นประเด็นนี้ฮะเรื่องปีนเขานะฮะ
อุ้ยนี่ไงเขาปีนเขา เฮ้ย
เก่งเก่ง healthy มาก คือมันนี้ประเด็นสุดท้ายมันมีเว็บหนึ่งฮะเขียนพาดหัวข่าวประมาณว่าณเดชน์เจมส์จิชิดขอบเวทีไปเลยเพราะตอนนี้ต้องหลีกทางให้พระเอกพม่าคนนี้คืออองเยริน
ช่วงนี้เรากำลังเปิดตลาด
AEC
AEC ไงฉะนั้นพระเอกจากประเทศอื่นๆประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะมาแรงไม่แพ้กัน
นี่คนนี้อองเยรินนะฮะแล้วรู้สึกว่ายังไงเพราะตอนนี้อองเยรินก็ในพม่าก็
เขาบอกดังมากคนนี้
ดังมากนะฮะแล้วไปถูกเปรียบเทียบเฉยเลยนะครับพี่แบร์ว่าไง
เออ
เด็กไหมหน้าเด็กนะ
หน้าเด็กหน้าเด็ก
มาบอกแน่ผมก็วันๆก็อยู่แต่กับเมืองไทยนะไม่ได้ไป ดูข่าวสารเรื่องบันเทิงในต่างประเทศมากนักอะไรเงี้ยแต่ก็ถ้าเขาเป็นอันดับหนึ่งหรือว่าเป็นดาราที่เป็นดาราชั้นนำก็ถือว่าแสดงความยินดีกับเขาด้วยแล้วกันนะครับ
ว่าเราไปปีนผาต้องการแบบไปแข่งขันระดับนานาชาติเลย
เรื่องปีนผาอันนี้ที่ไปแข่งเนี่ยก็แข่งระดับประเทศไทยนะฮะได้ที่12ครับจาก15คน ก็ดีนะมันเป็นประสบการณ์มากกว่าก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะลงแข่งอะไรอย่างเงี้ยอีก
งานรับปริญญาน้องยาย่า
พรุ่งนี้เนี่ยคง น่าจะไปนอกรอบอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปที่มหาวิทยาลัยครับผม
มีเตรียมของขวัญอะไรให้เป็นพิเศษไหม
เตรียมของ
ยังไม่บอกดีกว่าครับผม
ข่าวว่าปิดโรงแรมเตรียมเลี้ยงให้น้องแล้ว
ไอ้ยะ
เหมือนบอกเตรียมจะฉลอง
โรงแรมไหนอะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ได้ปิดโรงแรมเลี้ยงไม่ถึงขนาดนั้นไม่ใช่
ไม่งอนนะครับน้องไม่งอน
ไม่งอนหรอกไม่งอนเข้าใจน้องเข้าใจครับ
พี่ณเดชน์คะเหมือนมีคนสงสัยว่าหลังจากที่น้องญาญ่าเรียนจบแล้ว หลายคนจับตาว่าความสัมพันธ์ของเราจะชัดเจนขึ้นกว่าเดิมไหม
สถานะเราจะชัดเจนขึ้นไหม
ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับเรื่องน้องเรียนจบแล้วแล้วก็อะไรจะเป็นยังไงก็มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็หลายอย่างตอนนี้เรามีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นกันอยู่อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอีกแล้ว
ยังไม่คิดจะใช้คำว่าแฟนหรอ
ยังครับไม่หรอกครับไม่จำเป็นต้องใช้ด้วยครับผม
ใหม่ผมสั้น
ก็จริงๆตั้งใจตัดอยู่แล้วแหละอยากจะลองดูว่าตอนผมสั้นหรือว่าเวลาบวชเสร็จเนี่ยเรากลับมาถ่ายละครเนี่ยเราใช้ทรงไหนดีทรงไหนที่มันเหมาะแล้วก็ทรงไหนที่กลับมาถ่ายละครได้เร็วที่สุดอยากจะลองดูเฉยๆ
โอ้ย หอม
ณเดชน์หล่อดี
ไม่เกี่ยวกับณเดชน์เลย ดังบึ๋งอ่ะ คือแบบ ช่วงเด็กช่วงกำลังแบบลงพอดีอ่ะ
อะไร
มันใช่เรื่องไหมหรอโอ้ยตายชีวิต
นี่เลือก
ทำไมต้องมาทำงานกับคนเพี้ยงนี้ด้วย
ความเซ็กซี่ของปูไปยาดีกว่า
ไม่เกี่ยวเคลียร์ประเด็นเมื่อกี้ก่อน
เอ๊ะ
เอาค่ะพี่ปู